ลับบ้านกัน เอาอีกป่ะครับ ความจริงวันนี้ผมไม่ได้ถูกเชิญมาอย่างเป็นทางการนะฮะปกติว่าความจริงผมต้องไปโกอินเตอร์นะที่เมืองนอก อันนี้โหหรือว่าอะไร ตอนนี้สละเวลามาเห็นเป็น Krungsri นะฮะเลยแบบว่า เราทำงานร่วมกันมานานนะฮะ ไหนคน ผู้บริหารอยู่ไหนหมดครับ ไม่อยู่แล้วนะ เห็นเป็น Krungsri นะฮะเลยสละเวลามาจริงๆนะวันนี้มาเจอแฟนๆชาว Khonkaen ที่น่ารักนะครับผม วันนี้ไม่ได้มาหาเสียง พูดจริงๆพูดจากใจจริงขอบคุณมากเพราะว่าไม่ได้ร้องเพลงมานานมากนะตั้งแต่วาเลนไทน์ ตื่นเต้นเวทีมากตอนนี้ขาสั่นมากแต่ทุกคนไม่เห็น ใส่เกงขายาวครับอ่ะ อีกเพลงนึงแล้วกันได้ไหมได้ไหม พี่นั่งเขาร้อง3เพลงเองอ่ะ มันจะลำเอียงกันไหมเปล่า ตังค์มันก็เท่ากันนะ เขาจะเพิ่มให้เราเปล่า ไม่มีเนาะ อ่ะถ้าอยากฟังขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม อ่ะจัดไปจัดไปให้เสีย
ไม่เป็นไรบอกเขาก็ได้ว่าเราเตรียมไว้แล้ว
ดูซะเยอะ เฮ้ยเดี๋ยววันนี้
อ้าวไป
จะรีบไปไหนเนี่ยเขาออกมาแบบจะเปิดตัวอลังการให้ออกมา
จริงจริงไม่จริงใจไงบอกเขาไปตรงๆเตรียมไว้แล้วไม่ได้บอกว่าเซอร์ไพรส์เลย
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเขาจะมีเอฟเฟกต์พุ่งออกมาตอนที่ออกมาบุ้ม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 อย่างงี้
เอาเหรอ
ใช่ที่เตรียมไว้เอาไปโชว์งานข้างนอกอ่ะ นะวันนี้นะใครมีกล้องใครมีกล้องจับตาดูให้ดีเพราะวันนี้พี่นัทนานๆทีเขาจะโชว์ขาอ่อนของเขา
อ่ะวันนี้มีหนึ่งเพลงนะครับ อ๋ออันนี้ใช่ไหม อันนี้
นานๆทีเขาจะโชว์ความเซ็กซี่ของเขานี่กล้องครับ
ซ้อมไว้เตรียม
สองช้อนขึ้นมาสองช้อน
ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำไงซ้อมไหม
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่ใช่
เอางี้พอเล็กๆเล็กๆพอเล็กๆโอ้นี่กล้องใหญ่นี่จริงจังมากเนี่ย
ไม่ใช่นะไม่ใช่ อ่า
ถ้านอนลงไปได้เขานอนแล้วนะพี่จริงๆแต่ติดพุงกันนอน
ติดคุกอะไรดูเด็กๆข้างหน้าบ้าง
เอา เล่นพี่เราเล่นผมขอโทษครับนะครับเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้เดี๋ยวผมคืนนะครับผม
อีกหนึ่งเพลงนะครับสนุกสนุกอีกหนึ่งเพลงนะครับเพลงนี้นะ
อีกหนึ่งเพลงเพลงนี้ผมเชื่อว่า
ร้องได้แน่นอน
ถ้าร้องไม่ได้อะ
ร้องไม่ได้ก็โยกไป
โอเคเอามาดูกันนะฮะเพลงนี้สนุกสนุกไปเพลงหนึ่งนะ
ตรงนี้กรี๊ดใหญ่เลยร้องได้หรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เหนื่อยให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศหนาวที่แน่นั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันให้เธอหลับฝันในอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
เธอหากว่าร้อนก็บอกฉันจะเผื่อว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาถ้าอยากจะแพงไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน แต่ฉันจะไม่ไปไหน
ทุกคนให้ฉันได้ดูแล
ให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับ ฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลองพักหลับเพลิน ไปกับฉัน
กอดฉันเพื่อรู้เพื่อว่า รังเกียจใช่ไหมกลัวไกล ไม่ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดีข้างนอกอยากเต้นเต้นได้ไม่ต้องอายนะฮะ จัดยาให้ครบ อย่าลืมดื่มน้ำ ที่จำได้ไหมเธอเคยทำให้เมื่อวาน
ในวันที่ฉันไม่มีใคร
อยู่ใจเธอนั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีเพียงเธอจับเอาไว้
หัวเราะอะไรตรงนี้หัวเราะอะไร
เอาความอ่อนล้าไว้กับฉันกับความอ่อนล้า
ดูหน่อยดูหน่อย
เฮ้ยช่วยกันร้องหน่อยช่วยกันร้องหน่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เมื่อเธอได้ฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งได้แรงนั้นตื่นมาจะพบว่ามีบางคนกอดเธอไว้
ใครดีใครดีอ้าว
ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับให้ไหมนอนหลับ ใช่ไหม ฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พัก ไปกับฉัน กอดฉันเพื่อรู้ว่าเรา เรื่องเดียวใช่ไหมตัวไกล ไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี คงหายดี กลับมาจากฝันดี
พร้อมกัน
ให้ฉันได้ดูแลเธอ ได้ไหม ให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที ก็มีแต่เธอที่แสนดี ที่อยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน
ขอโทษถึงทุกคนยกเว้นข้างหลังพี่ไม่ได้ไม่ได้
ข้างหลังทำไงอ่ะส่งใจไปส่งใจไป
ต้องผลักเข้าไป โยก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 
ฮุกสุดท้ายแล้วช่วยกันร้องครับ
อ้าว ให้ฉันได้ดูแล
เธอ นอนหลับ นอนหลับใช่ไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอต้องพักหลับเลย ไปกับฉัน
ขอฉันเพื่อรู้ว่า
ใช่ไหมตัวไกล ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหม
ที่ป่วยก็คงหายดี
ที่เหนื่อยก็คงหายดี กลับมาจากฝันดี
ขอบคุณครับ